สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับใน วันนี้เราก็มาเข้าโรงเรียนเหมือนเดิมวันนี้รู้สึกว่าพี่ทองชอบแม่แป้งกันเลยลองมา อยู่ใกล้กันดูครับว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนแม่แป้งถอยตูดให้นะครับ พอเอา พี่ทองมาอยู่ด้วย รู้สึกว่าไม่กล้าสู้หน้าครับจะเป็นยังไงรอพี่ทองกินกินอ้อยหมดก่อนนะครับ ว่าพี่ทองจะมีอาการตอบสนองอย่างไรนะครับผม กับการที่ได้มาอยู่ ใกล้สาวๆแบบนี้ หรือว่าพี่ทองอยากมีมีเมียครับผมอ่าพ่อแม่ซีในช่องของเรา ช่วยคอมเมนต์ช่วย ออกความคิดให้หน่อยนะครับผมถ้าพี่ทอง จะละทางธรรมจะมาเดิน ทางโลกอีกเหมือนเดิมหรือเปล่าครับรอติดตามดูครับผมผลงานว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อืม รอดูครับรอดูผลงานตอนต่อไปนะครับผม ตอนนี้แม่แป้งก็ยืนยุกยิกยุกยิกอยู่ ส่วนฝ่ายชายฝ่ายหนุ่มของเราก็ยืนกิน อ้อยอย่างอร็ดอร่อยนะครับ ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบสนองครับผมรอดู เด็กๆก็มาจากเมืองแล้วตอนนี้ มาแล้วหมูดาวก็มาแล้ว หมูดาวไม่สนใจแม่เลยหมูดาว หมูดาวบอกจะเอาน้องครับหมูดาวบอกจะเอาน้องครับไม่สนใจแม่ จะเอาน้องให้ดาวแล้ว ดูว่าฝ่าย ชายของเราจะ ตอบสนองหรือว่ามีปฏิกิริยายังไงนะครับผม อ่าอ่าอ่ากินแล้วเริ่มหันไปทักทายสาวๆแล้วโอ้ไปแย่งอ้อยที่เขาไว้ให้สาวกิน โอ้ยอย่างนี้เสียหน้าหมดเลยพี่ทองของเรา จะทำยังไงครับนี่เราให้ใครก็หอบมาไว้หอบมาไว้กินคนเดียว ตอนนี้เรามาดูพี่ทองของเรา แต่ก่อนเราแยก กันคนละที่กับแม่เป้งครับตอนนี้ เห็นว่าชอบแม่เป้งแม่เป้งก็ชอบพี่ทองก็เลยให้มาอยู่ร่วมกันดู เป็นอย่างไรครับตอนนี้หันตูดหันหน้า ใส่กันแล้ว โอ้ดูครับ เขาแต่เขาเอาช้างชนเขาเอา หัวชนกันในนี้เอาตูดชนกันครับพี่ทองกับแม่แป้งนะครับผมดูดู โอ้โหมามาแนวใหม่ แบบใหม่แนวใหม่นะครับผม หัน หันตูดชนกัน
เรียกผู้ชายดีกว่าไม่เรียกกระเทยหรอกเพราะว่ากระเทยไม่ได้อยู่ กระเทยไปไปหาตังค์แล้ว
ดู พอเอามาอยู่ด้วยกันจริงๆแบบ
ไปถามความรู้สึกเจ้าแน่
ไม่สนใจเลย
เจ้ากินฮอดเมียหน่อยจะบอก
ไม่สนใจเลยครับดูไม่สนใจเลยกินอย่างเดียวหันตูดชนกันนะครับผมสำหรับพี่ทองของเราวันนี้กับแม่เป้งโอ้โหตอนให้อยู่คนละที่ โอ้ดูแม่เป้งครับ ตำเข่าบักยังจังเลยแม่เป้งของเขา ยานผู้เบาคืออย่างเนาะบัดนี้เนาะ ส่วนผู้ ผู้บ่าวไม่สนใจอะไรเลยผู้บ่าวกินอย่างเดียวสายกิน สายเหน็บนะครับผมโอ้โห มีความสุขที่ได้กินสำหรับพี่ทองนะครับ รอดูผลงานต่อไปครับว่าพี่ทองกับแม่แป้งจะ มีปฏิกิริยายังไงต่อกันนะครับหลังจากเรามาอยู่ด้วยกันนะครับผมดูดูดูเห็นก็ถือย่ามา
ใครเลิฟไปรับหน่อยวะ
ยางมาโลดพ่อใหญ่ ยางมา ทองมา อันนี้หลังจากดูพี่ทองดูเลือดลักสายตูดหน่อย ฮึบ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 เอ้า เลือดลักมาใส่พ่อใหญ่เติงมาใส่เบิ่งกันนะ เออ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 ฮึบ เลือดลักมาใส่ใช่พ่อใหญ่เติงมาใส่แทนมาสั่นครับ เอา ฮึบฮึบฮึบ โอ้พ่อใหญ่เติงบอกว่ามาใส่ตูดดินแลนกับปลาเลยครับพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวย่านแห้ง ฮึบเอาแล้วเอาสายดีๆสายดีๆ โอ้นี่เลย ส่วนสำหรับพี่ใหญ่ของเรา ยืนกินอย่างเดียวครับกินอย่างเดียวครับดู ยกงวงขอ กินอย่างเดียวไม่มีอะไรครับ กินแล้วก็ มีความสุขในการกินนะครับผมโอ้มาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าพี่ทองของเรา อุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับอุดมสมบูรณ์ ดูช้างตะไลเชือกของเรากินไม่ขาดคำเลยครับ กินไม่มีหยุดนะครับผม เอาฮึบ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 เอ๊ะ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  เอาแล้วได้รักเอาแล้ว ได้รักเอาแล้วโชว์แล้วครับโชว์แล้ว ครับดูเจ้าหลงของเราครับ มายืนอยู่กลางวงเลยไปไหนไม่ไปครับอยู่ตรงนี้แหล้วครับวนวนเวียนเวียนอยู่แต่แถวนี้ครับ โอ้โห รู้สึกว่าจะ มีความสุขเหมือนกันนะเจ้าหลงได้มาที่นี่นะครับผม หลงมานี่โอ้ยเองนี่ หลงต่อหลงบ้านของเราก็หลงครับเจ้าของบ้านก็หลงเหมือนกัน มาเจอกันครับ โอ้ดูน้องดาวอ้วนมากครับอ้วนตุ๊บุเลยนะครับกินดีอยู่ดี อันนี้เด็กๆก็ช่วงบ่ายๆก็เริ่มทยอยอาบน้ำอาบท่ากัน เข้าโรงเรียนรอบบ่ายครับ ดู น้องคำคูณชายเลิฟ เลิศลัก เต้นไปเมื่อกี้นะครับผม พี่ใหญ่ของเราทำอะไรครับพี่ทอง ขอกินอย่างเดียวโอ้โห วันนั้นทำท่าเหมือนจะชอบสาวครับพอเอามาให้อยู่ด้วยจริงๆแล้วไม่สนใจเลยตอนที่แรกอยู่คนละที่ ทำแบบเหมือนว่า โอเคนะครับโอเคเหมือนจะจะจีบนิดไม่จีบนิดนะครับผม ทำแบบว่าแบบว่าจะรักนะครับ พอเอาจริงๆไม่เอาครับ หรือว่าพี่ทองบอกว่าอยากได้แบบเป็นตัวเป็นตนไปอยู่บ้านด้วยเลยอย่างนี้นะครับผม แบบนี้พี่ทองบอกไม่เอาถ้าเอาให้ได้แล้วกลับไปอยู่บ้านด้วยเป็นเพื่อนกันที่บ้านนี่ พี่ทองเอาอยู่พี่ทองว่าอย่างนั้นนะครับผมดู สาวไม่กล้าหันหน้าสู้เลยหันตูดให้อย่างเดียวเลยนะครับผม แต่หนุ่มเราไม่ไม่ไม่ทำงานครับดูคิดถึงก็หันไปทักทาย สักพักก็กลับมาเหมือนเดิม
พอแล้วพอแล้วกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก อาจากคุณพี่จินตนา
ตอนนี้สาวแป้งของเราก็ กำลังจะกล้าหันหน้า พ่อพจน์
มัน
มันยัง
มันบักเบา
<laughs> มันบักเผาไม่ใช่อุดบอกว่าได้กินบักเผามาแล้วนี่ไม่ได้นอนแท้มันว่าสั่นเออ ทองเอาแล้วพี่ทองปล้นยาพ่ออุดแล้ว พี่ทองปล้นยาพ่ออุดแล้ว <laughs> ต้องเสียค่าผ่านด่านก่อนพ่ออุดถึงจะไปได้ เห็นไหมครับนี่ เอาแล้วตอนนี้สาวๆกับหนุ่มๆของเรากินหญ้าด้วยกันแล้วนะครับผม เริ่มคุ้นเคยเริ่มคุ้นเคยแล้วแม่แป้งเริ่มคุ้นเคยกับพี่ทองของเราขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม เพราะว่าอยู่ด้วยกัน ตั้งแต่วันพฤหัสอีกวันหนึ่งวันนี้อีกวันหนึ่งก็ อยู่อีกมาพอมาบ่อยๆบ่อยๆก็จะเริ่มชินแล้วก็จะเริ่มเข้ากันได้แล้วก็ไม่กลัวกันครับต่อไป วันนี้เป็นครั้งแรกครั้งที่เราเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ก็เลยทำให้แม่แป้งอาจจะกลัวบ้างนะครับผม พอดูว่าต่อไปอีกต่อไปว่า อาการของแม่แป้งจะเป็นอย่างไรเมื่อสนิทสนมกับพี่ทองแล้วจะหลงรักพี่ทองจริงหรือเปล่านะครับผม รอติดตามดูครับ อ้าว
แปดเก้า
เอฟ ซี มาเอา
สิบเอ็ดสิบสอง
เอามะพร้าวมาฝากครับโอ้
บ่ได้คนละสองหน่วยบ่
แล้วแต่ว่า
พอได้สองหน่วยแล้วล่ะนี่
เออกันแล้วแต่
ยาย
สองก้อยหาก ะเจ้าเนาะกะคอยเนาะ
เอาเอา เอา
ก็บ่นั่น
บ่ลงรอยกันแล้วพี่น้องบ่แม่นบ่ลงรอยหยังกันเด้อ
ว่าจักสิบจักจักสิบหน่วยก็พอแล้ว
ฮะ ยายอันยายอันย่านได้กินหน่อยย่านมื้อแลงปะยายเติงบ่ได้นอนว่าซั่นเด้ก็เลยอยากได้หลายๆซั่น
กินหลาย บ่เอาหลายดอกมันคือพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่น้ำมักแห้ง
มัน แม่นบ่เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเด้อ
แต่พ่อใหญ่นี่น้ำมักแห้งแต่พ่อใหญ่นี่นี่น้ำมักอีหลี
เอ้ย ปะยาย
อย่าว่าแต่ว่าอย่าว่าแต่ว่าเรื่องขา
ปะยายเติงเราจะได้นอนบ่มื้อแลงนี่กันปักพร้าวหลายปานนี้พี่น้อง
นอนคือเก่าแล้วคน อันนกตาตุ่มนอนตื่นสวย เมื่อคืนพอเสือว่าสิไปหกโมงเช้าเนาะหกโมงเช้ายังลงเราไปค่อยมาตะบ้านเนาะ
นี่ครับเบิงเบิงเบิง โอ้โหขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่มาแล้วไม่ได้มามือเปล่านะครับ มามีมะพร้าวมาฝากพวกเราด้วยครับขอบพระคุณเป็น นะครับผม
ท่านไหนมะพร้าวมาโอ้ยเอาแล้วตะพด
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเฮ็ดหยังก็ได้
ได้กินน้ำมะพร้าวครับเพราะว่าน้ำมะพร้าวมันคึกกันวะ
ได้บักพร้าวหน่วยเดียวจ้ะ
นี่ขนาดท่านได้กินด้วยนี่ถือไว้ซื้อยังซ้ำนี่อันกินเข้าไปเฮ็ดจะไดครับพี่น้อง
คนดูซ่า
อ่าเลิศลักอาเต้นน้ำ
เอ้ยถือทางแล้วพี่น้องบาทนี้
เราเราเราจะกิน
แต่ตะกี้เป๋อยู่ติ
บอตะกี้มันบักคึกมันเห็นน้ำบักพร้าวแล้วมันเป็นเลยพี่น้องวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เส้นมันเข่าเส้นมันเข่า
เส้นหยัง
เส้นเขาเห็น
เส้นหยังขนาดพอได้กินได้นี่นะ
ขนาดท่านได้กินขนาดถือไว้ซื้อได้พี่น้องซ้ำนี่
หลายเลยสองดอกก็ทักไอ้สองหน่วยไปเอง
เอาให้สร้างเอาให้สร้างตอนนั้นน่ะ
พี่พี่นกแก้วบอกว่าเมามะพร้าวกันเหรอ แล้ว เอฟ ซี เขาจะอิจฉาตะพดแล้ว
เขาว่า น้ำมะพร้าวมันดีเขาว่ามันดีนะมันดีก็เลยแค่ถือครับนี่แค่ถือมันขนาดซ้ำนี่กันกินเข้าไปซ้ำนะ
อันถามแม่นะว่าพ่อมาจากไสนี่
โอ้จักแล้วเด้อพี่น้องลืมค่ะ
มาจากพี่ไม้
พี่ไม่บอกนึกว่าตะบันเพล
เอา
กิน
ฮะ
กินแล้วสิเป็นได้ไหนบ่นี่แค่ถือซื่อ
เขาให้กินน้ำก็ไม่ได้กินเนื้อมัน
เจ้าขึ้นเจ้าขึ้นคุณครับ
บ่
เอา
สร้างได้กินน้ำบักพร้าว
แล้วเราก็กล้ากินยันคึก
เลิศลักกันยังบ่เอาเลย
ตอนแรกก็ยังไม่กินทอดมะพร้าวนะพ่อ
เลิศลักกันยังบ่เอาเลย
พ่อถือบักข้าวยังมีลูกไส้คึกอยู่เหรอพี่น้องเอ้ย
เขาเขาดีหรือ
ของเขาดีดีครับ
อ่าฟ้าวฟ้าวยกเบิ่งฟ้าวยกเบิ่ง
ฮะ
ฟ้าวยกเบิ่ง
บ่ยกมาได้
เป็นหยัง
ไว้ไปยกอยู่บ้านพี่น้องกินที่นี่ไม่ได้หรอก
พอกินน้ำมะพร้าวลูกคึก
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยเด้อพ่อพ่อแม่ที่ทุกท่านทุกคนครับผม
บอกว่าเฮ็ดหยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมกดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะครับ
เดินรักด้วยนะคะ
รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆครับผม
รักเดินรักน้อยๆแต่ขอรักนานๆนะคะ
ฝากทองคำไว้ในอ้อมเราอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ